FererFy ก็จะไม่แนะนำร้านเติมทองราคาถูก มาลุช็อปนะครับ แพ็คใหญ่เพียงแค่ 2299 นะ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายสะดวกปลอดภัย 100%แน่นอนนะครับ เพจก็เกือบ 200,000 ติดตามของแท้ดูกันแค่นี้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ใครสนใจก็สามารถไปลั่นตามกันได้ปะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเห็นหลายคนแล้วแม่งบอก Petr Čech โหดกว่ามันจะโหดกว่าชไมพรได้ไงวะไอ้เหี้ยแม่งอันดับหนึ่งตลอดกาลและตลอดไปไอ้เหี้ย
โอ้โห ตอนเนี้ย Petr Čech มันมาใหม่เว้ย ตอนแรกมัน1 boost แล้วตอนเนี้ยมัน2 boost มันกลับมาทวงบัลลังก์อ่ะ แล้วมันใส่หมวกด้วยร่างเนี่ยฮะ
มันไม่ใช่ครับผมชไมพรมันหนึบที่สุดอะมันเป็นตัวบั๊กของเซิร์ฟมาตลอดกาลแล้ว
หนึบได้ไง
อ่ะเอางี้ดีกว่าใครชอบชไมพรกดหนึ่งใครบอก Petr Čech แม่งโหดกว่ากดสองมาเลยไอ้เหี้ย
ฮะ กด 1 นั่นเลย ทีมเช็คเว้ย
ส่วนมึงอะมาเจอกับกูแค่นั้นน่ะ
นั่นแหละกูทีมเช็คนะ ประเด็นน่ะ เดี๋ยวได้รู้กันไปเลย
กูทีมชไมเคิลเว้ยกูเซฟแหลกแค่นั้นแหละ
ของจริงเนี่ย Petr Čech ของจริงอยู่แล้ว
เหี้ย
รู้จักหรือเปล่า Petr Čech อ่ะ
ชไมพรโนหนึ่ง
โนหนึ่งอะไรเฮ้ย
เหี้ย
ไม่ใช่เหรอครับ
เดี๋ยวก็ได้รู้อ่ะ
กูเจอหมดอ่ะ มาชไมพงชไมพรอ่ะ Petr Čech กูอ่ะ พร้อมเซฟเสมออ่ะ เข้าใจไหม
โอเคของกูนี่แม่งก็เหมือนกันไอ้เหี้ยแบบเหมือนบินได้อ่ะ
เอาง่ายทั้งสาธารณเช็คอ่ะเขายกให้แบบเป็นตำนานเลยอ่ะ
นั่นแหละ
ที่เดนมาร์กเขายกแบบนั้นหรือเปล่าที่เดนมาร์กอ่ะ
โอ้โห ควยที่เดนมาร์กที่เดนมาร์กเขายังเขารู้กันเลยไอ้นี่มันโตมาตั้งแต่เด็กก็ดมกาวมาแล้ว
รู้เลยเหรอ <laughs>
โตมาก็กินเลยอ่ะดมมันไม่พอแล้วอ่ะมันเหนียวไม่พออ่ะ
อันนี้ก็เป็นทีมเก่ามึงใช่ไหมโอ๊ตท่าทรายโอ้โหโคตรคิดถึงมันวานนะเนอะ
อ่าใช่
โอ้เล่นได้ยันจบนะขนาดนี้นะยันจบอ่ะ
แน่นอน เล่นได้ยันจบอยู่แล้วสบายสบายอ่ะ
มาเดี๋ยวไปลั่นกันปุยไล่ลุยกันไปดีกว่าเนอะ รู้อยู่
โอเค
เจอ Petr Čech กูหน่อยไปอยากเจอว่ะชไมพรอ่ะเห็นคนแบบถามมาเยอะไงใครลั่นกว่ากันเนี่ยเดี๋ยวกูลั่นกันเองเลยมาให้มันรู้ไปนะ
เออ มันก็ต้องเป็นชไมพรอยู่แล้วใช่ไหมครับคนดู
บ้าครับเช็คครับผมเช็คกด2นะทีมเช็คอ่ะ
อ่า ชไมพรกดหนึ่งนะ เอาลุ้นอยู่
มา ให้แม่งรู้กันไปเลย
เออของกูเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรวะตลอดกาลและตลอดไปอ่ะ มาเลย
มา
ไปไหน
เมสซี่อ่ะ
เมสซี่นะลูมินิเก้
กูอยากโดนเว้ยชไมพรอยากโดนอ่ะ
เก้
เอ้ยไม่ใช่เช็คดิรั่วเลย
<laughs>
มาแล้ว
มันสองปีเตอร์อะเนาะอย่างว่า
มา
ศึกสองปีเตอร์แย่งกันใครจะเป็นปีเตอร์ตัวจริง
ปีเตอร์อ่ะ ปีเตอร์พาร์เกอร์อ่ะ
ของมึง เออของกูปีเตอร์พาร์เกอร์กูจะบอกไว้ให้เหนียวขนาดไหนอะ
มึงกับปีเตอร์แพนกูว่านะของมึงอ่ะปีเตอร์แพนนี่อ่ะ
<laughs>
ปึ๊บ
เลื่อเลย
เดี๋ยวโดนกูปีเตอร์แพนอ่ะ
นี่ดิ
เมซี่
ไม่มีอะไรเมสซี
แอดปาร์ตี้นี่
่
เฮ้ย
อุ้ยทำไมตอนแม่งชิวจัดเลยลงไปรับอย่างง่าย เห็นคลาสอยู่นะทุกคนเมื่อกี้เนี่ย
มา
ไปแล้ว
ไปไหน
อุ้ย
โย่เหรอที่หายละ เอา
เมสซี่ดิ เมสซี่ดิครับโอ้โ
โอ้ อีโดนว่ะโอ้ชไมพรน่ะไม่เซฟเลยวันเนอะ
เช็คมันจะสู้ทำไมพรวะ
เฮ้ยเช็คไม่เซฟเลยวะโอ้โดนเปิดว่ะแม่งเอ
เฮีย กดหนึ่งเลยนะทุก้คนกระหน่ำกดหนึ่งเลย
ย โอ
เฮีย้
โดนว่ะแบบเนี้ย
นี่ง่ายๆเลยอ่ะแม่งเซฟเป็นปะวะไอตัวเนี้ย
ครับ
ฮะ มาแล
สวย้ไป
ว อุ้ยโอ๊ย
ลุมมินิเก้เป็นไง
นี่
ดียูซีไหนชไมพรมึงอะเดี๋ยวปีเตอร์แพนหรือเปล่าฮะปีเตอร์แพนหรือเปล่าตัวเนี้ยเฮ้ยมันเหมือนกันเลยนี่หว่า
โอ้
ไม่มีการทรงสร้างเซฟอะไรเลยครับผม
ยืนมองครับผมเซฟด้วยสายตา
ไหนว่าศึกปีเตอร์อะ
นี่ไงศึกปีเตอร์
รั่วเลย
โอ้โห
ไม่รู้มันไป
ไป
บุมบอมซัมโบอ่ะ
บึ้มบัมซัมโบ้เนาะ
ใช่เดอะบาร์มิงโกเปล่า
ไปแล้ว
ไปเรื่อยหรือเปล่าฮะ มิเชลพลาตินี่หอยเชลเฮ้บ
ไอตัวจริงไม่มีอะไรตัวเนี้ย
กีเลียนบาเป้ปั๊บ โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
อุ้ย
ยักษ์นะ
นี่ไงซานาโต้อะ แอนเดเอปาเป้
นี่ดีฟาบิโอคานาวาโล
อุ้ย ได้อยู่กูได้อยู่ double touch สัดปากโอ้โหลั่นไปหน่อยอย่างเนอะดีซี this guy the side win show I know you saw it อะลั่นไปหน่อย้
โอ
ฮู้ เป็นไงชไมพรมึงอะเขาเรียกว่า double touch ซัดปากเป็นไงโวท่าซ้าย
เกมแม่งนี้
ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ชไมพรไม่เซฟเลยลูก
ฮะ กด2นะครับ Petr Čech อะของจริงกว่านะบอกแค่นี้แหละ
โอ้
ตัวจอก มา
ไม่จริงหรอกนะ
เฮ้บ
ผมไม่เชื่อนะคุณ
เอาอีกทีนึงล่ะ double touch ซัดปากอะ เฮ้บอุ้ยอเลสซานโด
ไม่ได้หรอก อะไร
เฮ้
จูดบาเลโก
ไปไหน เฮ้
นี่เด้ครับ
นี่ไง
โอ้
มาแล้ว หูยคาโนโล
นี่เด้ นี่เด้ เมสซี่ ไม่ต้องดับประทัดหรอกอุ้ย
เฮ้ยไปไหนหรือเปล่าฮะมากูสวนแล้วไง My turn อ่ะ
ส่วนอะไรไม้เทิร์นก่อนตอนเนี้ย
เฮ้ย อยากโดนเซฟเว้ยเฮ้ย
ไม่
อะไรอ่ะเป็นไง
โอ้โหไม่เซฟ
มาแล้วลูกแรกการเซฟอ่ะครับผมฮะ จ่าร้อนมึงอ่ะ
โอ้เซฟได้ไงอ่ะ
จ่ารู้อ่ะกูจ่ารู้อ่ะยูโนเห็นไงเซฟแล้วลูกแรกครับผมสายวินโชว์แล้วมึงฮะ
เซฟได้ไงอ่ะ
มาแล้วมาแล้วของจริงอ่ะโนชิงกาเบลอะครับ ไปไหน
โนจิงาเบล
เมซี่อะ
ไล่เร็ว
ไปเลยหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บิสเกตลู
โอ้ย
ดโอ้โห
เกือบโดนมันนะ เกือบแล้วอ่ะเกือบโดนไอ้ทรายบินโชลั่นน่ะฮะ
โอ
โอ้ยเกือบอ่ะ
้ my god
แม่งไอ้เช็คก็หว่าเลยนั่นน่ะ แต่เช็คของจริงหว่าเว้ยรู้อยู่เขารู้กันเขารู้กันเขารู้กัน
เฮ้ ย ไม่จริงหรอกครับผมยังไม่โชว์เลยนะเดี๋ยวผมจะโชว์แล้วเนี่ย นี่แหละ
เฮ้ย
Let's go ทุกคน
มา
ลุยกัน
ไปไหน
นี่ดิ
ครับ
โอ้โห
มาแล้ว
ไปไหน ไปไหน
นี่ไง
โอ้ทำไมพอน่ะอะไรอ่ะล้ำหน้าโอ้ไม่อะไร
Did you see
เลยโอ้จานอะไรทั้งหนาวันเนี้ย
how I shine on my turn อะเนาะ ลั่นไปหน่อยแฮตทริกอะลอมมินิโกเดลูมินิเก้ไอชไมพรไม่เซฟสักแอะไม่เซฟสักลูกไม่เซฟสักลูกเลยตัวอะไรของแม่งวะนั่นอะไม่เซฟเลยฮะ
ไม่พร
เออไม่เซฟเลยโดนไปแล้ว3 เมตรอะแฮตทริกอะลั่นไปหน่อยเว้ย ไอ้เอาหน่อยนะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอ้ย
ไม่เอาเลยนี่หว่า ทำไมพรแม่งไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
ไม่ได้เรื่องเลยตัวกระจอก ฮะ
<laughs>
บอกแล้วเฮีย มาเทียบเช็ค
ไม่เป็นไรครึ่งหลังเว้ยยังมีเวลาโชว์ได้เสมอ
<laughs> มาว่ะ
เชี่ย มันเป็นแบบนี้อ่ะ
มันรั่วไงฮะก็มันรั่ว
And a quick announcement for the benefit of anybody who has found themselves a little
แล้วกูมีฟานแบ็คเคนบาว เออร์อีกอะ รู้ไหม
โอ้โห
lost today.
เอ อ
Please look at the screen for information on how to find your way around this stadium.
ฮะ ลั่นกันปุยและลุยกันไปเลยอะ
เฮ้ ย
มันทำอะไรได้วะกูอยากรู้ชไม เคิลนะมันโดนยิงง่ายสุดแล้วตัวเนี้ยกูเจอมาแบบ
Substitution on the field. Number 2,
สารพัดทั่วทิศอะ
Pirlo. Coming on the field
ตัวกระโปก
ไม่เป็นแบบนี้วะไมเคิล
เออ
Franz Beckenbauer. Substitution in progress.
ครับลามินิโก้แอนลูมิเก้ มาปุ๊บเอ็ดคอสซิ่งใส่เลยปั๊บ
นี่ดิ มา ซามูเอลแจ็คสันโอ้โหซามูเอลแจ็คสัน
แจ็คสันไรแจ็คสันไร ลิเลียนหน้าตูลามรู้จักไหม ดับเบิลทัชซัดปากอีกเปล่า โอ้โห
โอ้ มันไม่เซฟเลยอ่ะตัวอะไรอ่ะ
ลั่นไปหน่อยไอพรน่ะไอพรอยู่ไหนวะยายพรน่ะเจ๊พรเจ๊เพนน่ะฮะ งงไปอีกแบบอีกแบบเนี้ยงงเว้ยฮะ
โอ้ เซฟเลยอ่ะ
โอ
เฮียเนี่ยโอ้
้
ยพอนะ
ทีมเช็คกด2ครับผมทีมเช็คอ่ะนิดหน่อย
อะไรอ่ะพร
จัมบลัมโบอ่ะเฮ้ย เอ
โอ้มัน้เซฟอ่ะเนี่ย
ยเล่นเป็นเนื้อเมาเช็คบอกหวานเจี๊ยบ easy you know easy
เออ
so easy ครับเช็คบอก so easy so easy เอ้ย ลุม4 เมตรโอ้ยไป5 เมตรเลยปะล่ะฮะ5 เมตรตำรวจจับนะ
มันก็มาเว้ย
ครับ ไอ้โดนหลอดม่วงไปเลยโอ้ยมันเซฟอยู่
โอ้
มันเพิ่งคิดได้เหรอมันเพิ่งคิดได้เหรอฮะโดนขนาดนี้มันเพิ่งคิดได้เว้ยโอ้โหเพิ่งตื่นทำไม่ใช่เขาเรียกอ่ะฮะ
มันเซฟ
มันเพิ่งตื่นทำใช่ไหม อุ้ยมั้นจะโดนเอาอย่างเดียวเลยอ่ะฮะ
โอ
เป็นไงล่ะครับ Petr Čech น่ะ จะมาเทียบ Petr Čech อะครับ
ชมัยพรไม่เอาโลกเลยว่ะเฮีย
ย่ำไปไหน ชไมพรสอนชายจัดอะ
ปลดประจำการแล้วถึงเวลาอย่างเงี้ย
ไม่ไหวหรอกไอ้ชัยพร
The attendance for this match was 71,550.
อะ อีเดนฮาร์เซอร์อะ
เอเดนฮาร์เซอร์ของจริงตัวเนี้ย
ไหน
โอ้
นี่อะลีโออะ ตามมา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 
โยลัมโบอ่ะ
อุ้ย
นี่ไม่ตามหรอก
เฮ้บ ไปไหน
โอ้โห หน่อยเว้ย
กุลิตอะ
กูเล่นโอ
นี่ไง
้
ขีเลียนเอ็มปาเป้ โอ้โหโอ้โหปาเป้ยังโกงเหมือนเดิมนะเนี่ย เฮ้บ
โอ้ my god มา จอกเอ้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
ไปไหนโอ้โดนมา แม่งออกมาไม่ทันน่ะ Petr Čech ทำไมว่ามันลูกหลุดเดี่ยวมันเอากันยากอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินิดหน่อย
ต้องมีทอนบ้างไง่
ใช ครับ
เอฟ
เฮ้ย นิดหน่อย นิดหน่อย
โอ้โห
ไม่ฟาวด้วยธรรมดาปกติ โรมเองเฮีย มา กุลิตอะ นี่ไงโอ้โหนิ่มๆอ่ะ
โอ้โหเช็คมันเซฟอ่ะ
รับนิ่มๆเลยครับปั่นโค้งๆอ่ะ ไปแล้วลำมินิโก้อ่ะ ไปยิงไอพรด้วยเหรอเว้ย เบรกช็อตทีนึง
ไหนเอ้า
แล้วปั่นโค้งๆโอ้ย
ไปไหนเอ้า ยังบัมบาลาโบ
ชิบหายละ เสียไปเลยเบเกนบาวเออร์ของจริงกองเล่นกองหลังมาก่อน
โอ้โห
เออไป ทันอยู่
ยังไม่ทันหรอก
นี่ไงได้อยู่ไงของจริงอ่ะแล้วแพงไปแบบนี้ คีเลียนเอ็มบัปเป้ตัดหลังมาปั๊บพลาตีนี่โอ้โหแทงขึ้นมาปั๊บ
ไม่มีอะไรครับตอนนี้
phenomenal pass แอนเดอร์ลอมินิเก้ fake shot ทีนึงหลอกสาวโอ้โหรั่วไปเลย
แต่วิ่งหนีไปแล้วเอาบอลไปแล้ว
ชนแหลกโอ้โห บ้าไปหน่อย
ไปแล้วไม่คุยด้วยแล้วไปแล้ววิชนารีพาร์ทมาฟิโนมินอลกูลิต้
โอ ย มันก็ไม่ค่อยเซฟเลยนี่หว่าไอเช็คอะฮะ รั่วเลย
เยี่ย
ถือว่าลำเดือดอยู่นะแบบเนี้ย
ลัมบาลัมโบอ่ะ
ใช้ได้เออ ชิบหายแล้วไงเชี่ยแม่งไล่มาแล้วอ่ะ เอ๊บมีลูกที่5หน่อย
เอ๊บ
เว้ยทางนั้นอ่ะ
There will be 3 minutes added time.
ไม่มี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 
เดี๋ยวบาร์มิโกอ่ะ
บามิงโกครับ
โอเค
ไปไหนเอ้า ไปไหนเอ้า
อีปาเป้
โอ
ได้อยู่โอ้ยหมดเวลาก่อนนะเนอะโอเค
้
ลามินิโกแฮตทริก
ทำไมพอแม่งไม่ได้เรื่องเลยว่ะแม่งเอ
ใช้่
ย
รู้กันอยู่นะรู้กันอยู่ โอเคนะเจอกันนะท่าทรายนะ
เป็นอย่างนี้ได้
Is now in operation.
ก็ตามนั้นท่านผู้ชมนะก็แบบตบไปโอท่าทรายไป4ลูกนะลุมแบบ4เม็ดคนเดียวเลยว่ะนะถามว่าใครเหนือกว่ากันก็แบบมันก็อยู่ที่แบบมุมมองแต่ละคนนะว่าใครจะลั่นกว่ากันแต่สำหรับผมผมก็แบบว่ามันก็เก่งทั้งคู่นะระหว่างเชคกับชไมเคิลอยู่ใน top tier เดียวกันนะ tier king ทั้งคู่เลยโอเคนะผู้ชมนะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ไฟเลเฟน fererfy ด้วยเจอกันคลิปหน้านะผู้ชมนะ บ๊ายบาย